大家好 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเราซื้อจะพามาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่2 ในเรื่องของต้งจั่วค่ะ ตงจั่ว ตงจั่ว แปลว่ากิริยาท่าทางค่ะ ในเรื่องนี้นะคะเราก็จะพูดถึงกิริยาท่าทางของสัตว์ต่างๆนะคะ ว่าสัตว์ต่างๆเนี่ยมีกิริยาท่าทางทำอะไรได้บ้างนะคะ ให้นักเรียนนะคะใช้หนังสือเรียนเล่มที่ 9 นะคะ เปิดไปที่หน้า 16 และ 17 ค่ะ เราจะมาเริ่มเรียน เกี่ยวกับบทเรียนนี้กันค่ะ คำศัพท์คำแรกนะคะคำว่าเที่ยว เที่ยว เที่ยว แปลว่ากระโดด และสัตว์ที่กระโดดได้ก็คือ จิงโจ้ค่ะ สัตว์อื่นๆก็มีอีกหลายชนิดนะคะที่กระโดดได้เช่นกันค่ะ กระโดดภาษาจีนพูดว่าเที่ยว เที่ยว เที่ยว เฟย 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 แปลว่าบินค่ะ และสัตว์ที่บินได้ก็คือสัตว์จำพวกนกนะคะ จะเป็นนกอะไรก็ช่างนะคะ สัตว์ที่มีปีกก็จะบินได้ เฟย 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 แปลว่าบินค่ะ จ้าน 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 แปลว่ายืน สัตว์ที่ยืนได้ก็คือลิงค่ะ ลิงนะคะ ยืนได้ จ้าน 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 แปลว่ายืนค่ะ ผา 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 แปลว่าคลาน สัตว์ที่คลานได้ก็พวก สัตว์เลื้อยคลานนะคะ เช่น เต่า เต่าเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ ผา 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 คลานค่ะ ต่อมา พา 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 นอนคว่ำ สัตว์ที่นอนคว่ำก็มีอยู่หลายชนิดนะคะ เช่น สุนัขค่ะ สุนัขนอนคว่ำได้ ผา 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 นอนคว่ำ เหวิน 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 ดม สัตว์ที่ ดมกลิ่นได้นะคะ ก็เช่น สุนัขค่ะ เช่น สุนัขตำรวจนะคะ ใช้ในการดมกลิ่นเพื่อดมหาโจรนั่นเองนะคะ เหวิน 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 ก็คือดมค่ะ โจ๋ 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 แปลว่าเดิน สัตว์ที่เดินได้ก็มีอยู่หลายชนิดเช่นกันนะคะ ตัวอย่างเช่น สุนัขค่ะ สุนัขเดินได้ โจ๋ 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 เผา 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 วิ่ง และสัตว์ที่วิ่งเร็วมากๆเลยเนี่ย ก็คือเสือค่ะ เผา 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 วิ่ง เป้า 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 กอด สัตว์ที่เรามักจะเอามันมากอดนะคะ ก็คือแมวนั่นเองค่ะ เป้า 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 กอด ต่อไป มัว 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 สัตว์ที่เรามักจะลูบหัวมันได้ ก็คือสัตว์เลี้ยงภายในบ้านของเรานะคะ ก็คือแมว มัว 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 แปลว่าลูบค่ะ และคำศัพท์ ในบทเรียนนี้นะคะ คำแรกค่ะ ตุ้ย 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 แปลว่าใช่ค่ะ อีเซี่ย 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 ทีหนึ่ง ตัวอย่างเช่น เที่ยวอีเซี่ย กระโดดทีหนึ่ง เสียวเป่า เสียวเป่า เป็นชื่อของสุนัขนั่นเองค่ะ สุนัขเสียวเป่านี้ ไม่ว่าเราจะเรียน เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ก็จะมีสุนัขตัวนี้เป็นตัวประกอบอยู่ในเนื้อเรื่องตลอดเลยนะคะ เสียวเป่า แปลว่าชื่อสุนัขค่ะ เรามาดูกิจกรรมในแบบฝึกหัดกันบ้างนะคะ ให้นักเรียนหยิบเล่มแบบฝึกหัดเล่ม 9 นะคะ เปิดหน้าที่ 16 ค่ะ เมื่อเปิดเจอหน้าที่ 16 แล้ว ก็จะมีตอนที่ 3 นะคะ โยงเส้นจับคู่แล้วเขียนพินอิน ให้นักเรียนนะคะ โยงเส้นรูปสัตว์นะคะ ไปหาตัวอักษรจีน หลังจากนั้นให้เขียนพินอินประกอบด้วยค่ะ เรามาดูสัตว์ชนิดแรกกันก่อน จิงโจ้ จิงโจ้ กริยาท่าทางของจิงโจ้ทำอะไรได้คะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ จิงโจ้กระโดด กระโดดก็คือคำนี้ค่ะ เที่ยว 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 ลิงกำลังยืนอยู่เนาะ ยืนภาษาจีนก็คือ ตัวนี้ค่ะ จ้าน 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 นกมีปีกแสดงว่าบินได้ บินภาษาจีนก็คือเฟย เฟย เฟย ภาพต่อไปเป็นสุนัขกำลังดมกลิ่นอยู่นะคะ ดม ก็คือเหวิน เหวิน เหวิน สุนัขตัวถัดไปนะคะกำลังลอยหน้าลอยตาเดินเล่นอยู่นะคะ เดินภาษาจีนก็คือ โจ๋ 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 และเสือที่บอกว่าวิ่งเร็วที่สุดเลย วิ่งภาษาจีนก็คือ เผา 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 ต่อ ไปดูแบบฝึกหัดหน้าที่ 17 กันค่ะ ให้นักเรียนนะคะจัดกลุ่มคำศัพท์ต่อไปนี้ตามท่าทางของคำกริยานะคะ แล้วเขียนหมายเลขลงไปในกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างค่ะ ในกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างนะคะ กรอบที่1นะคะ เป็นกริยาคำว่าโจ โจ โจ แปลว่าเดินค่ะ และในกรอบสี่เหลี่ยมที่2นะคะ ผา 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 แปลว่าคลาน กรอบสี่เหลี่ยมที่3นะคะ เฟย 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 แปลว่าบินค่ะ เราจะมาดูรูปแรกกันก่อนนะคะ รูปที่1 อิงอู่ อิงอู่ แปลว่านกแก้วค่ะ รูปที่2 ตาเสี่ยง ตาเสี่ยง ตาเสี่ยงนะคะ แปลว่าช้าง คำที่3ค่ะ เฉอ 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 แปลว่างู คำที่4ค่ะ เอ้อหยี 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 จระเข้ค่ะ คำที่5 หูตี๋ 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 ผีเสื้อ คำที่6 ช้างจิ่งลู่ ช้างจิ่งลู่ จีราฟ คำที่7 เหอหม่า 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 ฮิปโปค่ะ คำที่8 อูกุย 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 เต่า คำที่9 เปียนฝู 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 แปลว่าค้างคาว คำที่10 เจียวหม่า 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 วัวป่าค่ะ ให้นักเรียนนะคะ จัดกลุ่มคำศัพท์ต่อไปนี้นะคะ ตามกริยาท่าทาง แล้วก็เขียนหมายเลขลงไปในกรอบสี่เหลี่ยม ในกรอบสี่เหลี่ยมอันแรกนะคะคำว่าโจก็คือเดิน สัตว์อะไรที่โจได้บ้างคะ ใช่แล้วค่ะ คือหมายเลข2ตาเซียง 6ฉางจิงลู่ 7นะคะ หือหม่า และ 10 เจียวหม่าค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์ที่มีเท้านะคะ จะสามารถเดินได้ ต่อมาให้หาคำกริยาเกี่ยวกับผาค่ะ ผาแปลว่าคาน สัตว์อะไรคานได้บ้างคะ หมายเลข3นะคะ เฉอ หมายเลข4เอ่อหยี หมายเลข8อูกุย ส่วนใหญ่ผานะคะ คานก็คือจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานนั่นเองค่ะ และกรอบสี่เหลี่ยมสุดท้ายนะคะ กริยาคำว่าเฟย เฟย ก็คือบิน สัตว์ที่บินได้ก็คือหมายเลข1ค่ะ อิงอู่ อิงอู่ หมายเลข5 หูเตี๋ย หูเตี๋ย หมายเลข9ค่ะ เปี้ยนฝู เปี้ยนฝู วันนี้นะคะ มีภาระงานเพียงเท่านี้ค่ะ เราซื้อขอลาไปก่อนนะคะ ใจเจียน บ๊ายบาย